ดูครับพี่ไสวพยายามคีบตีโอ้โหตีล้มทั้งยืนเลยโอ้พี่ไสวเดินเตะเขาเต็มๆเอ้าพี่ไสวโดนหมัดพี่ไสวโอ้พี่ไสวคีบตีพี่ไสวคีบตีสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมก็จะมาพากมวยกาลครั้งหนึ่ง Fight แล้วนะครับแต่วันนี้ครับผมขอโทษดีนะครับคอผมไม่ค่อยดีนะคอผมแหบมากนะวันนี้นะโอเคก็วันนี้ครับมาดูคู่ที่1ของรอบ8 คนสุดท้ายนะ
ครับสำหรับมวยคู่ต่อไปเป็นมวยคู่ที่7 สำหรับวันนี้นะครับ
วันนี้ครับพบพี่ ไสวใจร้ายนะกับพี่
ฝ่ายแดงไสวใจร้าย
เอ็กร่มเกล้านะโอเคผมน่าจะพูดชื่อเขาถูกนะโอเคครับก็รอดูว่าใครจะเป็น
ฝ่ายน้ำเงินเอสล่มเกล้า
ผู้ที่เข้าไปสู่รอบ4คนสุดท้ายนะครับคนแรกนะก็พี่ไสวใจร้ายอาจจะรูปร่างใหญ่นิดหนึ่งนะส่วนพี่เอ็ก ร่มเกล้านะก็รอดูว่าจะต้านพี่ไสวได้หรือเปล่าปะอย่าเราไปดูยกที่1กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับไปมาดูยกที่1ครับมาดูว่าจะเป็นยังไงครับโอ้โหพี่ไสวเดินเข้าหาแล้วครับดูครับใช้ความใหญ่ได้เปรียบครับรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อย1 2เตะขาไปครับพี่เอกครับโอ้เอาดิต่างคนต่างต่อยโอ้โดนฮุกครับโอ้โหดูดีๆครับจังหวะนี้ครับเตะขาล้มไปแล้วครับโอ้โหพี่ไสวใจร้ายนี่โหดจริงๆนะส่วนพี่เอฟร่มเก้านะก็รอดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเรียกง่ายๆครับนี่ครับมุมแดงเตะไปแต่มุมน้ำเงินก็เตะโต้ขึ้นมาได้เหมือนกันนะมารอดูครับ ตอนนี้นะ เอาพี่ไสวเดินเข้าหาหวดขาลงไปโอ้โหครับ มุมน้ำเงินนี่ครับรูปร่างเล็กกว่านะแต่ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจครับสู้ๆครับ รอดูนะพี่ไสวเดินเข้าหาพี่ไสวเดินเข้าหาเอายังไงพี่ไสวเดินเข้าหาเอาไงโอ้โหโดนน้ำเงินเตะขาเข้าไปพี่ไสวบอกไม่เป็นไรพี่ไสวเดินเข้าหาเตะโอ้โหต่างคนต่างแลกครับโอ้จุกหรือเปล่าจุกหรือเปล่าจังหวะนี้ครับ พี่เอสร่มเกล้านะรอดูครับจะต้านความใหญ่ของพี่ไสวได้หรือเปล่า พี่ไสวเดินเข้าหาพี่ไสวเดินเข้าหาจะเอายังไงเอาไงโอ้ยพี่เอกร่มเกล้าถีบเข้ามาบอกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ดูครับจังหวะนี้ครับโหพี่ไสวเดินหวดขาไปแต่ผิดครับโอ้โหเอร่มเกล้าต่อยเตะต่อยครับ โอ้คนนี้ก็เปิดเกมตั้งแต่ยกแรกเลยนะ ผมขอโทษอีกทีหนึ่งนะผมแหบนะ โอเคครับมาพี่ไสวเดินเข้าหาเตะขาเข้าไปโอ้โหต่อยมาตรงเตะขาล้มทั้งยืนนะโอ้โห จังหวะนี้ครับพี่ไสวทำได้สวยมากครับ รอดูนะพี่เอกร่มเกล้าครับจะ ใช้วิดูถีบคืนเอาเลยครับ ต่างคนต่างหาจังหวะเตะยังไม่เตะครับเอาดูหาจังหวะยังไงต่างคนต่างโยกโยกโยกไปโยกไปเอายังไงถีบมาโดนพี่ไสวเตะหวดคืนแต่พี่ไสวจังหวะดึงโอ้โหจังหวะนี้ครับ โอ้โหโชว์ได้เหนือมากครับพี่ไสวครับแต่ไม่เป็นไรพี่เอ็กร่มเกล้าครับจับทางอยู่ครับเตะขาตั้งคนต่างเตะขา เอาครับดูครับเอายังไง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 มุมน้ำเงินเอายังไงมุมน้ำเงินหวดขึ้นมาโดนพี่ไสวเตะโอ้โหล้มทั้งยืนอีกแล้วโอ้พี่ไสวนี่แกเป็นมวยเลยนะเป็นมวยทั้งคู่นะการมวยก็สวยทั้งคู่นะแต่จะความใหญ่จะอยู่ที่พี่ไสวล้มก็หวดคืนครับเอา เอาดิเอาดิเอายังไงเอายังไงเอายังไงตอนนี้แอร์ก็หนาวเหลือเกิน เอาดูไงเอายังไงต่างคนต่างโยกครับต่างคนต่างโยกครับ เตะขาเข้าไปเอาน้ำเงินเอาคืนครับน้ำเงินเดินเข้าหาแล้วพี่เอ็กเดินเข้าหาโดนหวดขาไปโอ้จังหวะนี้โอ้โห ล้มทั้งยืนอีกแล้วครับคือเจอพี่ไสวกดคอแล้ว ล้มเลยครับครับ ดูครับ จะหมดยกหนึ่งแล้ว เอาครับเดินเข้าหาครับเอสร่มเกล้าครับเอายังไงโอ้ถีบไปครับแต่ไม่เป็นไรครับความใหญ่ของพี่ไสวทนได้ครับโอ้พี่ไสวพี่ไสวพี่ไสวเอายังไงเอายังไงจังหวะนี้เอายังไงต่างคนต่างมองต่างคนต่างมองโอ้โหเตะขาไปที่หนึ่งอ้าวโอเคครับหมดยกที่หนึ่งครับ เอ้ยโอ้ยโหดมากนะพี่ไสวแกโหดมากนะแกบ้าพลังมากเลยนะแต่ก่อนจะไปดูยกที่2นะผมขอขอบคุณดาวฟ้านิวมากๆครับที่ร่วมทำกิจกรรมพิเศษนะครับผมแจกเสื้อให้แฟนคลับ50ตัวครับแล้วก็นวมโค้ชนาย10รางวัลแล้วก็รางวัลใหญ่คือ iPhone 12 นะแต่ตอนนี้เสื้อก็เหลืออยู่ประมาณ5ตัวถึง10ตัวนะก็อย่าลืมไปร่วมสนุกได้ที่หน้าเว็บไซต์ดาวฟันนิวครับหรือใครจะโหลดแอปพลิเคชันดาวฟันนิวมาไว้บนโทรศัพท์มือถือนะครับสามารถดาวน์โหลดที่ Google Play กับ App Store นะไปครับเดี๋ยวไปดูยกที่2ว่าจะเป็นยังไงครับ
มาดูยกที่2ครับรอดูว่าใครจะเอาอย่างไรโอ้โหพี่ไสวเดินเตะเขาเต็มๆเอาพี่ไสวโดนหมัดพี่ไสวโอ้โหพี่ไสวคีบตีพี่ไสวคีบตีโอ้โหโหดเหลือเกินดูแกคีบโอ้โห พี่ไสวแม่งโหดจริงโหดจริงโหมาจริงครับพี่ไสวพี่เอกก็พยายามเตะต่อยโอ้เตะต่อยเอายังไงเอฟร่มเกล้าก็ไม่ยอมพี่ไสวก็เตะไปโอ้พี่ไสวคีบตีดูพี่ไสวโอ้คีบตีคีบตีโอ้โห โหดมากพี่ไสวโหดมาก รอดูครับว่า พี่เอสร่มเกล้าจะทนความใหญ่ของพี่ไสวได้หรือเปล่าโอ้พี่ไสวเดินเข้าหาดูนี่ครับดูครับพี่ไสวพยายามคีบตีโอ้โหตีล้มทั้งยืนเลยโอ้โหไหวหรือเปล่าพี่เอสร่มเกล้าไหวหรือเปล่าพี่เอสร่มเกล้าเอาดูนะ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 พี่ไสวเดินเข้าหาพี่ไสวเดินเข้าหาดูครับพี่ไสวเดินตีโอ้โห ล้มทั้งยืนเลยครับ ล้มทั้งยืนเลยครับเอายังไงเอายังไงกรรมการยังไม่นับครับกรรมการยังให้โอกาสครับ นี่ครับพี่ไสวเดินเตะขาพี่ไสวพยายามจะจับพี่ไสวโอ้ ยอมเลยยอมเลยพี่เอสร่มเกล้ายอมเลย ยอมพี่ไสวเลย ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าพี่เอสร่มเกล้าไหวหรือเปล่านี่ครับไหวนะกรรมการสับมือชกไหวอยู่ครับพี่ไสวเดินเข้าหาเอายังไงพี่ไสวเดินคีบตีคีบตีคีบตีโอ้โหครับเรียบร้อยครับ พี่ไสวเอาชนะน็อกไปได้ครับ โอ้โคตรโหดโหดจริง พี่ไสวโหดจริง โอ้ย
แรงแกยังไม่หมดเลยนะแรงแกยังไม่หมดเลยนะโอ้โหก็
ผลการแข่งขัน
คู่แรกครับ
ไสว
พี่ไสวร่มเกล้าครับ
ใจร้ายนักมวยทางด้านมุมแดง
เอ้ยชื่อไสวพี่ไสวใจร้าย
เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สอง
โอ้ พี่ไสวร่มเกล้าพูดผิดไปหมดแล้วผม โอ้นะ พี่ไสวร่มเกล้าโอ้เราพูดผิดไปตั้งนานนะโอ้ขอโทษด้วยนะ พี่ไสวใจร้าย พูดสับสนไว้ไปแล้วนะผมโอเคก็ นี่นะครับ พี่ไสวใจร้ายนะ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเอาชนะน็อกไม่ได้นะโอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์ผมด้วยนะโอเคครับ ไปครับพี่ไสวใจร้ายนะโอ้พูดร่มเกล้าไปทั้งคลิปเลยเราโอเคไปก่อนครับบ๊ายบาย